มนุษย์ อยากบินได้เหมือนนก ด้วยความฉลาดของมนุษย์นั่นเอง ที่สังเกตเห็นว่าควันไฟ ลอยขึ้นสู่ที่สูง ขึ้นไปในอากาศได้ สองพี่น้องชาวฝรั่งเศส สกุลมองโกฟิเย คิดทำบอลลูนให้สามารถลอยขึ้นสู่ที่สูงไปบนท้องฟ้า ในเดือนมิถุนายน 1783 โดย การทำบอลลูนร้อน และสามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้การสาธิตในวันที่ 19 กันยายน 1783 ณ พระราชวังแวร์ซาย ต่อหน้าพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 สามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้สำเร็จ ประเทศจีนสมัยสามก๊ก ก็มีการใช้บอลลูนร้อนที่ทำจากกระดาษ เพื่อส่งสัญญาณทางการทหาร ประเทศเปรูและโปรตุเกส ก็มีประวัติการทำบอลลูนร้อนขนาดเล็ก แต่ไม่มีผู้โดยสารได้สำเร็จเช่นเดียวกัน บอลลูนร้อน ในสมัยมองโกฟิเยนั้น สามารถลอยขึ้นสูงได้ 500 ฟุต ขึ้นไปในอากาศ เป็นระยะทาง 5 เซน1/2 ไมล์ ใช้เวลาถึง 25 นาทีได้สำเร็จ บอลลูนร้อน ทำจากกระดาษ และผ้าไหม ในปัจจุบันนี้ บอลลูนอากาศร้อน ทำจากไนลอน ชนิด ripstop ไนลอน ที่ไม่ฉีกขาดง่าย ถักทอแบบร่างแห ทำให้มีน้ำหนักเบา และทนทาน มีการเคลือบด้วยพลาสติกด้านใน เพื่อช่วยให้เก็บอากาศร้อนได้ดีขึ้น หัวใจของบอลลูนร้อนในปัจจุบันนั้น คือ burner เป็นหัวเผาเชื้อเพลิงให้ความร้อนแก่บอลลูน และส่วนตะกร้า ที่บรรทุกผู้โดยสาร ทำจากหวาย ถัก บนแกนเหล็กกล้า จึงทำให้มีน้ำหนักเบาทนทาน อากาศร้อน จึงนับว่าเป็นก้าวแรกของมนุษย์ ที่สามารถประดิษฐ์ ยานพาหนะ ที่เดินทางทางอากาศได้ และต่อมา ก็มีการ ทำบอลลูน ที่บรรจุด้วยแก๊สไนโตรเจน และฮีเลียมต่อมา จึงมีการคิดประดิษฐ์ เครื่องบิน ที่สามารถทำให้มนุษย์ เดินทางทางอากาศได้ และปลอดภัยมากขึ้น บอลลูนอากาศร้อน จึงเป็นพาหนะ ที่ใช้ในการทำสันทนาการ และกีฬาอีกชนิดหนึ่ง